ตอนที่สี่นะคะ เป็นเรื่องของ กราฟของความสัมพันธ์นะ กราฟของความสัมพันธ์นะคะ ก็คือการเอาความสัมพันธ์นี่แหละมาพลอตกราฟนะคะ อย่างถ้าเรามีความสัมพันธ์เป็นคู่อันดับ ก็พลอตเลยนะคะ คู่อันดับตัวหน้าคือแกน x คู่อันดับตัวหลังคือแกน y เนาะ อาร์ หนึ่ง เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มีสมาชิกเป็นอะไรคะเนี่ย หนึ่ง สาม คู่อันดับหนึ่ง สาม สอง หก สาม เก้า สี่ สิบสอง ใช่ไหม ก็พลอตตามนี้เลย x เป็นหนึ่ง y เป็นสามอยู่ตรงนี้ x เป็นสอง y เป็นหก x เป็นสาม y เป็นเก้า และ x เป็นสี่ y เป็นสิบสอง อ่ะ กราฟของเราก็ จะ แบบนี้นะคะ กราฟของเราก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บ นะ ต่อไป อาร์ สอง นะคะ เหมือนเดิมเป๊ะนะคะ คู่อันดับตัวแรก x เป็นหนึ่ง y เป็นสอง x เป็นสอง y เป็นสี่ x เป็นสาม y เป็นหก แล้วก็ใช้สัญลักษณ์สามจุดแบบนี้ นี่มันมีมีคู่อันดับมากมายเลยนะคะ แต่ตัวสุดท้ายคือ x เป็นห้าสิบนะคะ y เป็นหนึ่งร้อย ก็เขียน กราฟแบบนี้นะคะ ก็คือ ยาวไปเรื่อยๆเลยนะ อ่ะ ต่อมาเป็นแบบเงื่อนไขบ้างนะคะ เขาบอกมาว่าคู่อันดับนะคะ ความสัมพันธ์ของ อาร์ หนึ่ง เนี่ยมี คู่อันดับอยู่ใน R คูณ R โดยที่ y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x การที่เราจะพลอตกราฟเนี่ยเขาไม่ได้มีคู่อันดับมาแน่นอน เราไม่รู้ว่า x เป็นอะไร y เป็นอะไร ดังนั้นเราต้องหาเอง เราแทนที่ x เป็นศูนย์ก่อน อ่า ศูนย์ แล้วก็เพิ่มไปเป็นหนึ่ง สอง ถอยหลังไปเป็นลบหนึ่ง สอง ถ้า x เป็นศูนย์ y เป็นเท่าไหร่ เราก็หาแทนค่าเลยค่ะ y จาก y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x ใช่ไหม ถ้า x เป็นศูนย์ ก็เอาศูนย์มาคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองได้ศูนย์ x เป็นศูนย์ y ก็ต้องเป็นศูนย์ นะคะ x เป็นหนึ่ง y เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้น ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองก็คือ ศูนย์จุดห้า นั่นแหละนะคะ ตอนพลอตกราฟนะคะ จะได้กะถูกนะ x เป็นสอง y เป็น สองส่วนสองใช่ไหม หรือหนึ่งส่วนสองคูณกับสองอ่ะ แล้วครูเขียนให้ดูก่อน อ่ะ เขียนตัวใหญ่เกินเดี๋ยวไม่พอนะคะ y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับสองอ่ะ สองตัดสองก็เหลือหนึ่ง ดังนั้นถ้า x เป็นสอง y ก็เป็นหนึ่ง นะ ต่อมาถ้า x เป็นลบหนึ่ง y ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับลบหนึ่ง ลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ลบหนึ่งนะคะ ข้างล่างก็เป็นส่วนสอง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบหนึ่งส่วนสองนะคะ เดาสิจะเป็นอะไรเนี่ย เป็นหนึ่งลบหนึ่งใช่ ถูกป่ะ อ่ะลองลอง ถ้า x เป็น ลบ ถ้า x เป็นสองนะคะ ถ้า x เป็นลบสอง อ่า y ของเราก็เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณกับลบสองใช่ป่ะ ตัดตัดกันลบหนึ่งคูณกับหนึ่งก็ได้ ลบหนึ่ง อ่าพอดกราฟตามนี้เลยเริ่มจากจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ทำสเกลเลยค่ะสเกลเรา x ของเราสเกลของ x ก็มีแค่หนึ่ง สองใช่ไหม y ก็มีแค่ถึงหนึ่งเองนะคะมันมีครึ่งหนึ่งแหละคือ ศูนย์จุดห้า เราก็ทำสเกลห่างๆหน่อย หนึ่ง สองอ่ะ x เป็นหนึ่ง สองฝั่งนี้ x จะเป็นลบลบหนึ่งกับลบสอง ฝั่งนี้ y จะเป็นลบลบหนึ่งกับลบสองสเกลต้องเท่ากันนะคะกับหนึ่งแล้วก็สอง พอดกราฟค่ะ ศูนย์ ศูนย์อ่ะอยู่ตรงนี้ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ x เป็น x เป็นหนึ่ง y เป็น ศูนย์จุดห้า หนึ่งส่วนสองคือ ศูนย์จุดห้า เนาะ x เป็นหนึ่ง y เป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ก็ครึ่งหนึ่งของหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่งส่วนสองหรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นั่นแหละนะคะ x เป็นสอง y เป็นหนึ่งอ่ะหนึ่งอยู่ตรงนี้สองอยู่ตรงนี้ดังนั้น x เป็นสอง y เป็นหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ เนาะต่อมาฝั่งนี้ x เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งตรงนี้นะ y เป็นลบหนึ่งส่วนสองก็คือครึ่งหนึ่งของลบหนึ่งปุ๊บ ก็จะอยู่ตรงนี้ ลบหนึ่งกับ ลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ลบสองกับหนึ่ง กราฟของเราก็จะเป็นตามนี้เลย โอเคไหม ต่อไป เหมือนเดิมนะคะอยู่ใน R R คูณ R อีกแล้วนะคะเราก็แทนตัวเลขไปเลยค่ะ นะคะ ก็แทนค่าไปถ้า x เป็นอ่ะเริ่มไล่จากฝั่งนี้ไปก่อนถ้า x เป็นลบสอง y ก็เท่ากับ สองแทนค่าใน x เลยค่ะลบสองกำลังสองลบสองกำลังสองได้สี่ สี่คูณสองได้แปด x เป็นลบสอง y เป็นแปดค่ะ ถ้า x เป็นลบหนึ่ง สองคูณกับลบหนึ่งกำลังสอง ลบหนึ่งกำลังสองนะค่าที่ติดลบยกกำลังคู่จะได้บวกเนาะก็ได้หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง ถ้า x เป็นศูนย์ล่ะ y ก็เท่ากับสองคูณศูนย์กำลังสอง ศูนย์กำลังสองก็ได้ศูนย์ใช่ไหมศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์นะคะ x เป็นหนึ่งล่ะ นะคะ y ก็เท่ากับ สองคูณหนึ่งกำลังสองก็ได้ หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สองนะคะ x เป็นสอง นะคะ สองกำลังสองได้สี่ สี่คูณสองได้แปด นะเอาลืมเขียนนะคะ x เป็นหนึ่ง y เป็นสอง x เป็นสอง y เป็นแปดอ่ามันเป็นกำลังสองใช่ป่ะมันต้องเป็นพาราโบลาแน่นอนอ่ะลองมา เขียนสเกลนะคะ y ไปถึงแปดเลยแต่ x มันแค่ แค่อะไรคะถึงสองใช่ไหมอ่ะงั้นทำสเกลทีละสองแล้วกันเนาะ อ่าสอง สี่ หก แปด ลบสอง ลบสี่ ลบหกลบแปด ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นศูนย์นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสอง สี่ หก แปดฝั่งนี้ก็ ลบสอง ลบสี่ ลบหกแล้วก็ลบแปด โอเคไหม พอดกราฟค่ะ ตำแหน่งแรกนะคะ จากศูนย์ ศูนย์ก่อน x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้ x เป็นหนึ่ง y เป็นสอง x เป็นหนึ่ง y เป็นสองอยู่ตรงนี้ครึ่งหนึ่งของหนึ่งใช่ไหม ครึ่งหนึ่งของสองก็เป็นหนึ่งใช่ไหม y เป็นสองก็อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไป x เป็นสอง y เป็นแปด x เป็นสอง y เป็น แปดนะคะ อ่าต่อมาฝั่งนี้บ้าง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสองลบหนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้นะ y เป็นสองก็จะอยู่จุดนี้ x เป็นลบสอง y เป็นแปด x เป็นลบสอง y เป็นแปด โอ้ลุงนี้เขียนกว้างๆก็ดี นะคะกลัวไม่พอนะคะ ก็วาดเลย ฟืบกราฟที่ได้โอ้ย เบี้ยวอ่ะนักเรียน ก็ดูคร่าวๆเอาแล้วกันเนาะ นะคะก็จะได้กราฟพาราโบลาปึ๊บ อ่ะ กราฟแบบนี้นะคะ อ่าเอาความสัมพันธ์มาพอตกราฟ ต่อไป เป็นแบบค่าสมบูรณ์บ้างเหมือนเดิมเลยค่ะ r เนี่ย r คูณ r เริ่มจากศูนย์ หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง ลบสอง x เป็นลบสอง y จะเป็นเท่าไหร่ y ก็จะเป็นลบสองลบหนึ่งลบสองลบหนึ่งคือค่าสมบูรณ์ของลบสามค่าสมบูรณ์ของลบสามถอดค่าสมบูรณ์แล้วได้สาม เนาะ x เป็น ลบหนึ่ง y จะเป็นเท่าไหร่ก็จะเป็นแทนด้วย x เนาะแทนตำแหน่งนี้ก็เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งกับลบหนึ่งก็กลายเป็นลบสองลบสองถอดค่าสมบูรณ์แล้วออกมาเป็นสอง x เป็นศูนย์ y ก็จะเท่ากับศูนย์ลบหนึ่ง ก็จะได้ศูนย์ลบหนึ่งได้ลบหนึ่งถอดค่าออกสมบูรณ์ออกมาแล้วได้หนึ่ง นะคะ ถ้า x เป็นหนึ่ง y เท่ากับหนึ่งลบหนึ่ง ก็ได้ศูนย์ใช่ป่ะ ถ้า x เป็นสอง y ก็เท่ากับ สองลบหนึ่งใช่ป่ะมันก็ได้หนึ่ง ได้หนึ่งใช่ไหมได้หนึ่งมันบวกอยู่แล้วนะคะถอดออกมาก็ได้หนึ่ง เปิดแบบนี้ ทำสเกลเหมือนเดิมสูงสุดมันคือสามใช่ไหมอ่ะเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งสองสามอ่ะ หนึ่งสองสาม ฝั่งนี้ก็เป็นลบหนึ่ง ลบสองอ้าวทำสเกลไม่ตรง ฝั่งนี้ก็จะเป็น y เป็นหนึ่ง y เป็นสองแล้วก็ y เป็นสาม แล้วก็ลบหนึ่งลบสองแล้วก็ลบสาม นะคะ x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งก็จะอยู่จุดนี้ x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งนะ ตำแหน่งนี้ก็คือศูนย์ของ x แต่ศูนย์ หนึ่งมันอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์ x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์ ศูนย์ของ y ก็ตำแหน่งนี้ นะคะดังนั้น x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์อยู่ตำแหน่งนี้ นะคะ x เป็นสอง y เป็นหนึ่ง x เป็นสอง y เป็นหนึ่งอยู่ตำแหน่งนี้ จะเป็นไงนะกราฟมาดูฝั่งนี้บ้าง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสอง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสองอยู่ฝั่งนี้ x เป็นลบสอง y เป็นสาม x เป็นลบสอง y เป็นสามอยู่ฝั่งนี้ กราฟที่ได้ก็จะเป็นปึ๊บ อ่าถ้าแทนค่าไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ เออนะคะ กราฟที่ได้ก็เป็นแบบนี้นะ ต่อไป ตัวเนี้ย เงื่อนไขของมันเนี่ยมันไม่มี y มันมีแค่ x ดังนั้นเราก็โฟกัสที่แกน x โอเคไหม อ่ะทำสเกลก่อนหนึ่ง สองเห็นแล้วมันมีแค่ลบหนึ่งถึงสองใช่ป่ะลบหนึ่งลบสอง กราฟที่ได้นะคะ ก็คือกราฟที่ กราฟที่ x นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่ง นะคะแล้วก็น้อยกว่าสอง ก็คือ x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งก็จะเอาส่วนนี้ เท่ากับคือเอาทุกตำแหน่งของ x นี่เลยแบบนี้เลย แต่ว่ามันน้อยกว่าสองน้อยกว่าสองแต่ไม่เอาสองฝั่งนี้ก็จะเป็น เส้นตัดแบบนี้ อ่ะดูให้เป็นนะถ้ามันเป็น มีคำว่าเท่ากับจะเป็นมากกว่าเท่ากับหรือน้อยกว่าเท่ากับก็แล้วแต่จะเป็นเส้นทึบแต่ถ้ามันไม่มีเท่ากับมันจะเป็นเส้นปะนะคะกราฟที่ได้ก็จะอยู่ส่วนนี้นะคะ x อยู่ระหว่าง มากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งแต่น้อยกว่าสอง นะ โอเคไหม อ่ะ